สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็มาอัปเดตราคาของ Dogecoin นะครับ มาอัปเดตของราคา Dogecoin นะครับ ตอนนี้นะครับผมตลาดซื้อขายอยู่ 3,000 กว่าล้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับราคาบิตคอยได้ทำตัว ย่อลงแล้วนะครับผมแล้วก็ Dogecoin ทำจุดกลับตัวแล้วครับผมคาดการณ์ไว้ว่านะครับถ้าเกิดบิตคอยลงเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นตลาดแรงซื้อเข้ามาที่ Dogecoin นะครับเพราะว่า ETH กับ BTC นะครับผมจะเป็นตัวใหญ่นะครับที่เป็นวาฬใหญ่นะครับที่จะ ขายนะครับเพราะว่าเจ้าต้องการดึง BTC ให้สูงขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ ETH ดึงขึ้นก่อนนะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะวันนี้เป็นวันที่อีลอนทวิตหรืออีลอนออกรายการนะครับไม่ใช่ทวิตนะครับผมก็อาจจะทำเป็นทำให้ตลาดเกิดความผิดพลาดหรือว่าเกิดไม่เป็นในทิศทางที่รายย่อยเข้าไปทำการซื้อขายนะครับเพราะทีนี้รายย่อยเมื่อรอข่าว อดทนใจไม่ไหวนะครับก็จำเป็นต้องเทขายแล้วก็คนที่ถือมานานก็อาจจะขายนะครับคนที่ซื้อ10 บาท20 บาทนะครับเขาอาจจะทำการเทขายนะครับเพราะเขาคิดว่าต้องไป1ดอลลาร์หรือว่า30หรือว่า31บาทนะครับเขาเหล่านั้นเขาต้องการที่จะขายนะครับเมื่อเขาเหล่านั้นที่ต้องการที่จะขายนะครับก็อาจทำให้ตลาดย่อลงอย่างรุนแรงนะครับแต่คนที่ถือไว้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับตลาดจะ rebound กลับมาตลาดจะ rebound กลับมานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะครับผมคิดว่านะครับตลาด rebound กลับมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นจุดที่แนวรับได้นะครับมาดูกราฟกันนะครับผม มาดูกราฟนะครับได้ตามจุดย่อลงไปเลยนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับคิดว่าน่าจะ rebound ได้นะครับแท่ง 17.35 นะครับแท่ง 35 นะครับตอนนี้ตลาดนะครับได้ทุบลงไปที่ราคาตรงนี้นะครับผมแนวรับนะครับ 14.69 บาทนะครับดูนะครับว่าจะ rebound ได้มาสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูครับ30 นาทีนะครับ time frame 30 นาทีนะครับก็คิดว่านะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดแท่งนี้สามารถปิดขึ้นสูงอยู่เหนือตรงนี้ได้นะครับผมคิดว่าเส้นนี้นะครับก็สามารถที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะครับแต่จะไปได้แรงแค่ไหนก็ต้องลุ้นกันนะครับผมนะครับจะมีแรงเข้าซื้อแล้วครับตอนนี้นะครับแรงเข้าซื้อแล้วครับถ้าแท่ง15 นาทีนะครับอยู่บนสูงตรงนี้นะครับเส้นนี้นะครับผม17 บาทนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเทรนกลับตัวนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดลุ้นให้บิตคอยย่อนะครับบิตคอยย่อถ้าเกิดบิตคอยย่อก็จะ ตัว Dogecoin ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าคนต่างๆเหล่านี้เขาจะไปเข้าที่ตัวใหญ่นะครับเมื่อทำกำไรของตัวใหญ่ได้นะครับเขาจะเทขายทิ้งเพื่อทำกำไรสั้นระยะสั้นแต่เขาจะเอาเงินเข้ามา Dogecoin นะครับผม ก็เล่นไปเล่นมาแบบนี้นะครับผมมาดูกราฟของ1ชั่วโมงนะครับผมคิดว่า ต้องมีการย่อตัวอีกนะผมนะครับ BTC นะครับผม BTC นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า Dogecoin สามารถมีแรง ดันขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนนะครับผมคนไหนที่สนใจอยากเปิดบัญชีนะครับเทรดไม่ว่าจะเป็นของ Binance หรือว่าของ Bitkub นะครับผมสามารถ รับสมัครผ่านลิงก์ที่ผมแชร์ไว้ใต้ลิงก์นี้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผมติดตามผมได้ที่เพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับก็ลงทุนไปด้วยกันนะครับแท่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าแท่งสีเขียวปิดอยู่เหนือสูงกว่าแท่งนี้นะครับแท่งตรงนี้นะครับผมนะครับ16บาท20นะครับประมาณนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเทรนกลับตัวนะครับผมจะเป็นการ rebound นะครับเพราะว่าตลาดได้ลงมาเยอะแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลงมามากกว่า 30% นะครับตอนนี้นะครับก็16บาทลงมา 29% นะครับหากคนไหนที่เข้าซื้อนะครับก็สามารถที่จะได้กำไรทันทีถ้าเกิด rebound นะครับแต่ถ้าเกิดลงไปก็อาจจะไม่ขาดทุนมากกว่าคนก่อนหน้านี้นะครับผมก็สามารถแบ่งซื้อทยอยซื้อได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราลงทุนนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะรีบขายมันได้นะครับแต่ถ้าคนไหนที่ซื้อขายสั้นๆนะครับ10บาท15บาท20บาทเมื่อผิดทางเขาเหล่านี้พร้อมที่จะ cut ทิ้งนะครับเพราะว่านักเทรดจริงๆก็จะ cut ทิ้งเมื่อลงเกิน 10% 5% ของพอร์ตก็จะขายทิ้งก็จะไม่รออีกนะครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดรายย่อยนะครับก็อาจจะ ก็คืออาจจะ ไม่กล้าซื้อนะครับอาจจะต้องรออย่างเดียวเพราะว่าไม่ได้แบ่งเงินนะครับซื้อก้อนเดียวก้อนนั้นเลยนะครับเพราะรายย่อยจะคิดว่าจะซื้อให้ถูกครั้งแรกเสมอนะครับผมก็ลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันนะครับผมแต่ผมรอให้มัน rebound ขึ้นมานะครับก็ว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ขวัญใจ Dogecoin นะครับใครๆก็ชอบก็ทราบนะครับผม พูดเร็วนะครับผมตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า rebound ขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่า rebound ได้นานหรือเปล่านะครับ rebound ได้หรือเปล่านะครับผมก็ดู volume วันนี้นะครับ volume นะครับ volume ก็สูงนะครับผมนะครับ Dogecoin นะครับมีแรงขายนะครับ 3,675 ล้านนะครับผมแรงซื้อแรงขายนะครับประมาณ15 บาทกว่าๆนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับได้รับประโยชน์ครับ USDT นะครับเขาชอบขึ้นนะครับตอนตลาดที่ลงแรงๆนะครับผม ดูด้วยกันนะครับดูด้วยกันนะครับผม2 บาทนะครับผม iOS นะครับผมตอนนี้ BC นะครับตัวไหน ที่ขึ้นอยู่บ้างนะครับผม ผมเองก็สนใจเฉพาะ Dogecoin อย่างเดียวนะครับตัวอื่นผมไม่สนใจเลยนะครับ ไม่สนใจเลยนะครับผมเดี๋ยวนะครับโอเคนะครับมาดูกันนะครับผมว่าสามารถขึ้นยืนกลับเหนือ16 บาท 17 บาทได้หรือเปล่านะครับอาจจะมี แนวรับตัดไปนะครับที่แนวรับใหญ่เลยนะครับ time frame ใหญ่ก็คือ time frame day นะครับผม time frame day นะครับ time frame day นะครับผมมาดูแท่งนี้นะครับ time frame day ท่านนี้นะครับผมอย่าหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยก็คือ คิดว่าลงยาวเลยนะครับผมนะครับ11 บาทกว่าๆนะครับแต่ถ้าน่าจะเป็นแนวต้านไหนตรงนี้นะครับแนวต้านนะครับแนวต้าน1แนวต้าน2จะกลายเป็นแนวรับนะครับลงมาต้องรับไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ก็เรียบร้อยเลยนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับ มาดูกราฟของ4ชั่วโมงนะครับผมกราฟ4ชั่วโมงนะครับแท่งนี้นะครับแท่งนี้ นี่นะครับแท่งนี้นะครับ นะครับแท่งนี้นะผม13 บาทนะครับผมว่าสามารถ rebound ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ตามคลิปสั้นๆนะครับผมก็ สำหรับผมนะครับก็ลงทุนนะครับเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องขายนะครับไม่ได้ร้อนเงินที่จะต้องการใช้เงินในวันนี้นะครับก็ลงทุนระยะยาวนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคตนะครับผมก็ปัจจัยระยะสั้นไม่สามารถที่ทำให้เรา เรา ออกนอกทางได้นะครับเพราะว่าเป้าหมายคือเราถือนะครับเป้าหมายเราถือนะครับผม15.70 บาทนะครับ15.70 บาทนะครับผม rebound อย่างรุนแรงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับดูนะครับดู ticker นะครับผมดู ticker ดู ticker นะครับผมมาดู ticker กันนะครับ ดูครับแต่ละช่องนะครับโยนไปโยนมานะครับผมนะครับนี่ถ้าผมขายหนักๆนะครับรับรองรวดเลยนะครับผมนะครับ 4-5 แสน Dogecoin นะรับรองลงมาเหลือ13 14แน่นอนครับเพราะว่าแต่ละช่องนะครับผมช่องแค่หลักหมื่นหลักแสนนะครับผมหลักหมื่นหลักพันนะครับถ้ารายใหญ่เทครั้งเดียวก็รวดเลยนะครับเพราะว่าไม่มีแรงรับซื้อนะครับหลายคนอาจจะถือหรือว่าหลายคนอาจจะหนีขายขาดทุนแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ volume นะครับซ้ายขวานะครับไม่เยอะนะครับผมพร้อมที่จะโยนโยนโยนไปโยนมานะครับ โอเคนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับหวังว่าคงจะ rebound กลับนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก็ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ศึกษาแล้วมากแค่ไหนนะครับก็สู้ลงทุนด้วยตัวเองไม่ได้นะครับผมนะครับต้องมีความเสี่ยงนะครับเป็นธรรมดานะครับควบคู่กันไปยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมยังไงก็ติดตามคลิปในข้างหน้านะครับผมนะครับดูว่าแนวรับนะครับหลุดแนวรับอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลงมาแล้วนะครับกราฟ4ชั่วโมงอยู่ตรงนี้นะครับ14.68 บาทนะครับ14.700 14.68 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับแท่งก่อนหน้านะครับสามารถ rebound ได้หรือเปล่าแท่งนี้นะครับแท่งนี้นะครับตรงนี้นะครับผมนะครับตรงนี้แท่งใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะครับแท่งใหญ่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วมาดูตรงนี้นะครับผม ดูตรงนี้ครับตอนนี้ก็มีคนทักหาเยอะมากเลยนะครับผมว่าทำไงต่อนะครับก็ถือต่อครับไม่ต้องกังวลนะครับผม rebound ขึ้นกลับนะครับ rebound ขึ้นกลับนะครับ rebound ขึ้นกลับนะครับผม โอเคนะครับมีคน ทักมาเยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ถ้าเกิดบิตคอยน์ทำการย่อตัวนะครับคิดว่าตลาดน่าจะ rebound ขึ้นกลับได้นะครับคงไม่มีปัญหานะครับตรงไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวไงก็ลุ้นกันตอนต่อไปนะครับลุ้นกันเป็นช่วงๆนะครับผมนะครับเพราะว่าบิตคอยน์ย่อลงนะครับตลาดก็ rebound กลับนะครับเป็นแนวต้าน12 16.20 บาทนะครับนี่คือการคาดเดาของผมนะครับผมยังไงก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเดี๋ยวไงถ้าเกิดมีคลิปอัปเดตอะไรก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังนะครับผม แล้วนะครับถ้าเกิดว่าบิตคอยน์หลุด1,800,000นะครับก็คิดว่าจะเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับสั้นๆนะครับผม ETH นะครับตอนเช้าบวกอยู่ประมาณ 15% นะครับตอนนี้ลบ บวกน้อยลงนะครับ 12% นะครับผมแล้วก็ Bitcoin ก็บวกอยู่ 3-4% นะครับผมตอนนี้ก็ย่อลงมาอีกแล้วนะครับก็ดูด้วยกันนะครับยาวๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงก็ขอจบไลฟ์ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจบไลฟ์วิดีโอไว้ก่อนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆ